วันนี้มาทำกิจกรรมวันเด็กครับ มหาลัยนอร์ทกรุงเทพกับซูซูกิครับวันนี้ก็มีทีมงานมาด้านหลัง
น้องๆฮะต่อแถวนะใครแซงจับต่อใหม่
แจกรักยิ้ม
ห้ามแซงกันห้ามรังแกกัน
วันนี้ก็มาหลายคน
ต่อแถวต่อแถวเลย
นี่เหมยมาถ่ายชมรม
แถวนี้ได้คืนพ้นนะเร็วต่อไว้นั่นแหละ
มาแถวที่พี่ยืนตรงนี้ขออีกหนึ่งแถว แถวที่พี่ยืนพี่ขออีกหนึ่งแถวใครที่อยากเล่นเกมมารับบัตรตรงนี้ก่อนถึงจะสามารถเล่นเกมได้ใช่ไหมตอง
ใช่แล้วฮะตอนนี้นะพี่แอ๊
น้องๆนะ
ต้องมีบัตร
ต้องมีบัตรเล่นเกมแต่ละกี่เกมกี่เกมกี่เกม
บัตรละ1เกม
สามารถรับของรางวัลกับเราได้เล่นกี่เกมก็ได้
ของมหาลัยนอร์ทกรุงเทพ นี่แหละคณะเด็กผู้ชายมาก
เอา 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 เอาเดี๋ยวขอดูข้างล่างเขาเต้นก่อน เดี๋ยวจะพี่นะน้องสาว
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะส่งพี่แมนไปสู้ พี่หมูมัธยมเกมมัธยมช่วยหน่อย
เกมมัธยมมากติกานะครับง่ายๆมีอยู่ว่าเดี๋ยวเราจะนับเลข ถึง20ใครลงท้ายด้วย20ตกรอบนะครับ คนหนึ่งนับเพิ่มได้
โอ้โหโหดร้ายอารมณ์
3 มัธยมนะครับคนหนึ่งยกตัวอย่างนะครับตัวอย่างผมที่นับ1หนูก็นับบวกไปอีก3ได้หรือจะ2ก็ได้เข้าใจใช่ไหมครับตัวเลขครับ
ไม่เข้าใจ
พี่นับ1แล้วหนูก็นับต่อ1 2 3นะครับคนต่อไปไม่ต้องบวก3ก็ได้เป็น4 5ก็ได้นะครับเข้าใจไหมครับแต่ห้ามบวกเกิน3ใครลงท้ายได้20ตกรอบ ลองดู
ยังไงวะ
เข้าใจยัง
ไม่เข้าใจ
เข้าใจ
ไม่เป็นไร
ไม่ ลองเล่นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมเริ่มก่อนเลยนะเริ่ม ไอ้ตองขึ้นมา ถ่ายรูปนิดนึงครับ มีอีกตัวตอง
ใช่
คิดมา
สนุกมากเลยตอนนี้มันมากเด็กเยอะมากจริงๆ
เอางี้ ไหนๆเรามาจากซูซูกินะครับ ผมขอ ง่ายๆ เล่นง่ายๆก่อน ไปหาตัวหนังสือตัว S ไปหาตัวหนังสือตัว S ในร่างกายใหญ่ที่สุดนะเอาตุ๊กตาไปเลย
ใครอยากได้สเต็ปบ้าง ไม่ใช่ของเรา
เมื่อกี้ เอาผู้ชายบ้าง ที่จะได้ถูก
ยืนข้างๆ
เล่น อะไร ไม่มีของผู้ชาย ภาษาชาวบ้าน ดูดิเด็กขนาดนี้ก่อนออกจากบ้าน มีคนเดียวให้ไปเลยเอาไป
ขึ้นเวที
ให้ไปเลย
มีเลย
แล้ว แล้ว อาจจะ รีบไปรับหน้าที่อย่าไปทหาร
ถ้าอย่างนั้นนะ ถ้าอย่างนั้นนะในเมื่อจะรับสองรางวัลร้องเพลงให้ฟังเถอะ
เดี๋ยวพี่มีน้องอยากได้อีกอ๋อ ร้องให้เพลงหน่อยนะลำวงได้ไหม
ลำวง ร้องเพลง ครับมีเด็กใครอยากได้ตุ๊กตาอีกไหมทหาร เอาไหมมีเด็กผู้ชายเด็กน้อยผู้ชายมายืนมาขึ้นข้างบนเด็กผู้ชายคนไหนอยากได้เลโก้ทหารมาเร็วมาเร็วแจกเลยแจกเลยแจกเลยขึ้นเวที
แค่หนึ่งคน
10 คน10 คนเด็กผู้ชายเท่านั้นเด็กผู้ชายขึ้นเวที
อีก6 คนอีก5 คน
ขึ้นเวทีขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมาเร็วเอาไม่เอาเหรอไม่อยากหน้าไม่มีอารมณ์ร่วม
อีก3 คนอีก3 คน
อ่ะ อย่าพิงอย่าพิงหงายเงือบลงไป
เอาตรงนี้ยืนตรงนี้เนี่ยเอาหน้ามาให้ตรงนี้ยืนเล็งให้ตรงเล็งให้ตรง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาดู มันจะโดนฟันโดนของไหมเนี่ย
คุณนะ
มา
ไม่ นี่เหลี่ยมเมื่อกี้เลยเหลี่ยมเมื่อกี้เลย
คราวนี้นะครับลีดครับลีด
เอ้ยโอ้โห
ขอสองครั้ง
คนนี้รอลุ้นรับรางวัลใหญ่นะจ๊ะ
ครั้งที่สองขอเร็วกว่า
อ้าวจะรับรางวัลเลยจ้า
ใครเต้นได้พี่บูมชี้ใครได้
เฮ้ยน้องนี้น่ารักอ่ะพี่อิ๋ว
รับไปเลย
นี่แถวต่อไปแถวต่อไป
ตุ๊กตาหนึ่งตัว ขอกระปุกออมสินอีก 5 ใบ
แรงไม่มีแรงนะ
เอาแรงๆเอาแรง
4 ใบ 4 ใบ
เฮ้ยอีกเบากว่านี้นิดนึงเหลี่ยมเมื่อกี้แหละ
เตรียมตัวนะครับ
เบากว่านี้นิดนึง
ต้องเคารพความตัดสินใจของตัวต้นแบบนะถ้าเขาชี้ใครได้ก็ต้องยอมรับนะ
โอ้โห อ่อน โอ้ไปครับคนต่อไปใจเย็นใจเย็นได้ทุกคนได้ทุกคนได้เล่นกันทุกคนแน่นอนไม่ต้องห่วง
พร้อมกับมิกกี้เมาส์หนึ่งตัวสำหรับผู้ชนะวางเป้ก่อนไหมเดี๋ยวกล้วยทอดไม่ทันนะเว้ย
เดี๋ยวโอ้โหอีกทีนึงขอเรียกเมื่อกี้เสียงหนัก
ขยายหน่อย
โอ้โหแรงเลยอ่อนจ้าคนต่อไปครับ
ใส่แว่นด้วย มันมี option ด้วย
น้องผู้หญิงมาโอ้โหวันนี้แต่งตัวสวยกันเลยทีเดียว
อ้าว รีพร้อม
มาค่อยๆนะใจเย็นเล่นเหลี่ยมนี้เลยเนี่ยตาม
กล้วยทอด 3 4
เส้นนี้ เดี๋ยวหน่อยสอนหน่อยสอนก่อน ปากกาพี่ถือให้มาพี่ถือปากกาให้ก่อนเดี๋ยวหนูได้จับไม่ถนัดโอเค อีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึง
เอาอีกรอบหนึ่งอ่ะรอบเร็วอ่ะรอบเร็วอยู่ไหน
ไปคนสวยยืนตรงๆมายืนตรงๆ
ช่วยซอยกล้วยหน่อยเนาะ
นั่นแหละแล้วพัดไปเลย
เอาละนะอันนี้มีเป้ายังมีเป้ายังเห็นตัวแชมป์ยัง
โอ้โห โอเค โอเคไม่ได้นะ คนต่อไป
โอเคไหม ขออีกรอบหนึ่งแบบเร็วเลยนะเร็วเลยนะขอแบบกล้วยทอดเร็วๆหิวแล้วอยากกินกล้วยทอดเร็วๆรีบพร้อม
เด็กโตถอยหน่อยเด็กโตไกลหน่อย สองลูกมีโอกาสสองลูกเท่านั้น อย่าเข้ามาอย่ามาอย่ามา อย่ามาอย่ามาแรงกว่านี้นิดนึง
กล้วยทอด 3 4
แรงกว่านี้นิดนึง อ้าวผมแรงไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันได้ให้มันได้ของรางวัลเรา อีกทีอีกที
ขอเสียงปรบมือหน่อยพี่บูมเลือกใครพี่บูมเลือกใครยกมือให้น้องมอบตุ๊กตาเลย
โอ้โห ไปลงจากนี่ไปโน่นเอา
ใครเจ๋ง
คนต่อไปครับเอ้า
ใครคิดว่าตัวเองเต้นเก่งสุดโอ้ขี้โมทั้งนั้นนะพวกนี้
รอมานี่เลย
แหมกล้วยทอดอีกรอบนี้กล้วยทอดกล้วยทอดไม่ทันกิน
เล็กๆ เล็กได้ไหม นั่นแหละอย่างนั้นแหละล็อก
เลือกมาพี่บูมเลือกมา
โอ้แรงไปนิดนึงโอเคคนต่อไป
เลือกตัวเล็กสุด
อันนี้ได้รางวัลตุ๊กตา
วิธีง่ายๆนะเล็งตามเส้นไปเลยเล็งตามเส้นก็จะลงรวมมันเอง
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยและที่เหลือเดี๋ยวรับกระปุกออมสินนะครับ
ไม่ต้องคิดมากเล็งตามเส้นเดี๋ยว แรงกว่านี้นิดนึง โอ้โหแรงเลย
และที่เหลือรับกระปุกออมสินกับปากกาด้วยรับกระปุกออมสินกับปากกาด้วย
แรงดีเดี๋ยว ไม่ ช้าไม่
และถ่ายรูปคู่กับพี่ๆ
แล้วก็แค่โยน ไป
ไป
เข้าไป
พี่ให้อีกตัวหนึ่งพี่ให้
เดี๋ยวใครที่ได้รางวัล
อีกทีนึงเล็งตามเส้นหนู
ไปไหนแล้ววะ
เยี่ยมมาโอเค
ถ่ายรูปนี่ไงเอากระปุกไปด้วยคนที่เต้นเมื่อกี้
สองลูกแล้วครับคนต่อไป
ไอเสื้อน้ำเงินอ่ะ ถ่ายรูปกับพี่เขาก่อนดิมาถ่ายรูปกับพี่เขาก่อนนะยืน
ไม่ถึงอีกทีนึงแรงกว่านี้นิดเดียวแรงกว่านี้นิดเดียวเดี๋ยวเมื่อกี้
ยืนเชิญ ถ่ายรูปกับพี่เขาก่อนถ่ายรูปกับพี่เขาก่อน
แรงจริง
มองน้องเสนอหน้ากันหน่อยครับเสนอหน้ากันหน่อย
ช่วงหลังๆเริ่มไม่มีใครผ่านแล้ว เอามา
ถ่ายรูปกับน้องๆหน่อย
โอ้โหคนที่สุดยอดเรียบร้อยแต่ลูกแรกเลยน้องผ่าน
โอเคปรบมือให้เพื่อนๆด้วยแล้ว
ลูกเดียวรู้เรื่อง ลูกแต่หรืออะไร
แล้วก็เล่นเป่ายิงฉุบกันต่อไปนะจ๊ะ
ผมมาวันนี้นี่นะ ต้องแรง ปล่อยตามน้ำหนักเดี๋ยวจะลงเอง แต่หรืออะไร สุดยอดโอ้โหผ่านแล้วอีกหนึ่งคน แม่วันนี้ท่าทางจะมีคนลุ้นรับรางวัลใหญ่กับเราหลายคนกันเลยทีเดียว
โอ้เรียบร้อยฮะเรียบร้อย เรียกว่าไม่เหลือเลยดีกว่า
โอ้โห เอาแล้วนะ
ไม่เป็นไรนะคะ
เอาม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 าน้องๆใจเย็นๆอีกทีนึงอีกทีนึง โอ้โห ลูกบอลนี่อีกหนึ่งทีนึง นั่นแหละโอเค ความอยากให้รอลุ้นรับรางวัลใหญ่นะคนที่ผ่านแล้ว โอเคไม่มาจ้าคนต่อมาครับ คนต่อไปเลยคนต่อไป นิ่งๆใจเย็นๆโอ้โหนิ่งไปอีกทีนึงอีกทีนึงเอาตั้งเลยตั้งเลย โอ้โหแรงเลยหมดเต็มจ้าคนต่อมาจ้า
ไอ้นะฮะน้องไอ้ ขอท่องของขวัญโชว์เลยคุณเล่นไปเล่าทีนึง
แล้วก็ซ้ายขวาแล้วขวาแล้วขวา
โอ้ได้ มือเขา มือนะ จัดมา โอ้โห
สุดยอดมากๆเลยน้องๆนี่ มาคนต่อมาเลยคนต่อมาเลยไปฮะ
เดี๋ยวคู่นี้เป่าใหม่คู่นี้เป่าใหม่
ในดีๆใจเย็น
โอ้
โอ้โห
มาคนต่อมาเลย
แรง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 ใจเย็นผมว่าเดี๋ยว
รอรางวัลก่อน
ป่า
เอาแพ้มาฝั่งนี้เร็วแพ้มาฝั่งนี้
คนต่อมาคนต่อมาคนต่อมา
สรุปฝั่งนี้ชนะหมดเลย
เล่นดีๆใจเย็นๆ
คนแพ้รับรางวัลหน่อยแล้ว
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งใจอีกลูกหนึ่งให้กับสองลูกให้กับสองลูก
รับรางวัลกับพี่เขาก่อน
โอเคคนต่อไปครับ
คนชนะจับคู่กันครับคนชนะจับคู่กัน
มา โอ้โหอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
เป่ากับพี่เขาเป่ากับพี่เขา
เฮ้ยสวยโอ้โห ลูกใหญ่กว่าเลยอ้าวคนต่อมาตัวเล็ก อ้าวตัวเล็กมีแรงนะ โอ้โหแรงอยู่ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง น้องๆต่อแถวกันมานะค่อยๆต่อแถวกันมาทีละคนค่อยๆต่อแถวคนต่อมาคนต่อมาครับคนต่อมา ค่อยๆใจเย็นไปตรงนี้เล็ก ปล่อยตรงปล่อยตรงอ่ะเอาล็อกไปอีกลูกให้ลูกให้ โอ้โห
ชนะไหม ชนะด้วย
อ่ะ หมดเขตหมดเขตอ่ะ
โอเคคนแพ้
เอาคุณครูอะไรเอาคุณครูใจดีบ้างมีป่ะ มีป่ะโรงเรียนมีครูใจดีป่ะ ครูอะไรนะ เอาชื่อจริงเอาคุณครูจริง คุณครูอะไรนะ สอนวิชาอะไร คุณครูอรพินชื่ออะไรนะ เจือนาคคุณครูอรพินเจือนาคเป็นคุณครูสอนคอมพิวเตอร์ที่ใจดีที่สุดที่เด็กบอก มีอะไรนะอาราเล่กับมิกกี้มิน เอานางเงือกกับภูปีกดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าดันเวทีเดี๋ยวมันจะพัง อันตราย ไม่ดูเวทีกูหน่อยเด็กดัน
เด็กดันด้วย เอากระบอกน้ำกระบอกน้ำ
กระบอกน้ำนะครับเอาไว้ใส่สตางค์
เดี๋ยวทำไมเวลาได้กระบอกน้ำมาร้องโอ้โหเวลาได้ทุกคน
กระบอกน้ำเอาไว้เป็นออมสินได้
มันให้มันมีความรู้สึกเห็นคุณค่าของสิ่งของบ้างไม่ได้ห้วยกระตา
ระวังเวที
น้องจ๋า ถ้าพวกพี่สองคนตกลงไปถึงแก่ชีวิตเนี่ยของรางวัลจะเลิกแจกกันโดยทันทีดังนั้นขอความกรุณาอย่าดันเวที
รอบต่อไป
ใครร้องเพลงได้ อีกแล้วอีกแล้วเดี๋ยวถ้าขึ้นมาร้องไม่ได้จะตีตะตุ่มแตกใครร้องเพลงได้ แบ่งเพื่อนบ้างก็ได้ลูกเอ้ย เราเป็นเพื่อนโรงเรียนเดียวกันใครได้รางวัลเต็มไม้เต็มมือแล้วแบ่งเพื่อนบ้างเถอะ เขาถามว่าแจกอะไรเว้ยอยากได้อะไรอยากได้อะไรอยากได้อะไร แม่งบอกเลยนะพี่พูดจากใจเลยนะถ้าเมื่อกี้มีตัวไหนแม่งตะโกนอยากได้กระบอกน้ำกูให้สติ๊ปไปเลย แม่งอยากได้แต่สติ๊ปเอากระบอกน้ำมา แล้วกลับบ้านไปเลยนะกลับบ้านไปเลยหยุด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 อย่าดันเวที อย่าดันเวที ถ้าพี่ตกลงไปปุ๊บชะตาชีวิตซูซูกิจะจบหมดเลย อ่ะร้องเพลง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  ฮะเมื่อเช้าพี่เห็นทุกคนท่องอะไรตอนเช้าอ่ะก่อนเคารพธงชาติอ่ะ12ประการ อ่ะขอฟังรอบหนึ่งก่อนนะขอฟังรอบหนึ่งก่อน อ่ะ12ประการ1 2 3
นี้ยังไม่ได้ ง่ายๆมีอีกไหม
เรา มาเล่นไอ้นี่กันดีกว่าเล่นอะไร
แฟนคลับรอสติ๊ก
เอาอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนหน่อยขออุลตร้าแมนขออุลตร้าแมน อุลตร้าแมน อุลตร้าแมน มีสีเหลืองมีสีม่วงโรงเรียนนี้สัญลักษณ์ของโรงเรียนนี้เป็นรูปอะไรอ่ะ อะไรนะ รูป อันนี้ตอบคนแรก ขออย่าไปย้ายให้ไปแล้วผอ.โรงเรียนนี้ชื่ออะไร หยุดเด็กมันตอบก่อน แหม อะไร ตอบไม่ได้ยินยกมือตอบตอบไปใครไม่ยกมือตอบไม่ให้นะ คุณครูภาษาไทยที่ดุที่สุดชื่อคุณครูอะไร เดี๋ยว เอาดังๆออกไหม คุณครูภาษาไทยโรงเรียนวัดเขียนเกตที่ดุที่สุดชื่อคุณครู
กล้าเหรอกล้าเหรอ คุณครูอนงครับอยู่ไหนครับคุณครูอนงอยู่ไหนครับ
นามสกุลรู้จักนามสกุลไหม ใครรู้จักนามสกุลอันนี้รู้เมื่อกี้ได้ไปแล้วป่ะ เดี๋ยวคุณครูฟังก่อนรู้แล้วที่เขาตอบได้แล้วใจเย็นๆคุณครูภาษาไทยโรงเรียนวัดเขียนเกตที่ดุที่สุดชื่อ คุณครูอนงจิตจรุนเธอเป็นคุณครูที่ดุที่สุดนะจ๊ะ ก็หนูบอกแม่ให้ฮะโหแม่งมีเถียงด้วยมันมี